หมวกสิถอดออกโอ้ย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 ฮ้อนเหลือแบบเหลือแผนผู้ขาบ่สาย
อีหยัง แม่เป็นยังไงจมยังเย็นนี่
ฮ้อน
ฮ้อนก็เครียดไป
เล่นบักได้บ่ล่มเนี่ย
อย่าจม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคน <laughs> มื้อนี้เด้อค่ะ พายายแต๋วขี้อายบ่แม่นพาหนูพายายแต๋วขี้อายมาเก็บบักถั่ว บักถั่วหิมะแม่บักถั่วหิมะมันต้องเย็นเด้
มันก็ซื้อแต่ซื้อซื้อนี่ล่ะ มันบ่เย็นว่ะ
เก็บบักถั่วหิมะค่ะ อังกฤษมันฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้อง
ฮ้อนเหลือแบบจนผู้ขาบ่นุ่งเสื้อเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่แขนยาวออกมาอยู่หมวกก็ใส่อย่างดีตำอิดออกจากบ้าน ว่าถึงบ่ใส่บ่ใส่ฮ้อนเหลือแบบ
โอ้พักนอกอากาศ
โอ้ยมันสิมาหรือบ่มาฝนเนี่ย
พามาเก็บถั่วหิมะ แม่ว่นอยากเก็บถั่วหิมะตั้งแต่เว้นแล้วล่ะค่ะตั้งแต่ยังแดดอยู่พุ่นจนเศร้าแดดคนตัดสิได้มานี่แหละค่ะอีกจักหน่อยหนูก็สิฮ้องเมื่อบัดส่วนเมื่อบัด
เศร้าแดดก็แอวกะฮ้อนคือเก่าเอาคือเก่า เศร้าแดดก็เอาคือเก่าเอาเหลือแบบเหลือแผนเย็น เอาหลายเอาหลายโอ้ยเล่นบักไล่บ่ล่มล่มกับบ่ล่มบ่คักๆแน่ๆ
เอิ้นลมเหมือนกันนะ
มาเด้อลมเอ้ยมาเด้อลมเอ้ยมาให้โถให้พัดให้เย็นแม่ถอนพระพุทธพระธรรมพุทโธธัมโมเอ้ย โอ้ยโอ้ยให้เย็นน้ำลมเนี่ยพี่น้อง
เอิ้นนี่แม่ลองฮ้องเพลงลม
โอ้ลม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 มันคือวานพื้นไม้วาน
แม่ลองลองเหมือนกันนะ
บ่ได้บ่ได้ <laughs> บ่ได้ โอ้ลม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 สันไม้
เพลงยังที่แม่เคยร้องที่มันมีลมแม่อิหยังก่อ แม่บอกอิหยังก่อคือที่ว่าอิหยังก่อมาเด้อมาเด้ออย่าเอิ้นลมแม่
จัก โอ้
ลม
ลมเย็นผิวพัดปิวริวมานี่บ่
บ่ตะกี้แม่เอิ้นแม่มาแม่ลมลมอยู่เซยลูกหลานอิหยังที่แม่ว่านะ สิใจขาดแล้วนะแม่ว่า
สงัดอิงติ่ง
ไม่มีอะไร
เห็นบักไล่บ่ลมบ่คักๆแน่ๆ โอ้ย โอ้ทำโมเอ้ย
ไปทางหาพุ่นเอาขาตั้งกล้องไปให้นะ ให้หนูเก็บข้างหลัง ไปแล้วค่ะ เฮาตาม ไปค่ะ เฮาตามไปค่ะ กองดากให้กองเฮ้ย โอ้ลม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 บ่ มาเด้อค่ะพ่อพี่น้องมื้อนี้ หลังจากแดดลมลมตกก็มาหาเก็บถั่วผ้าค่ะเดี๋ยวแม่จะไปกรุงเทพคุณยายแต๋วขี้อายจะไปกรุงเทพแล้วก็เลยพาแม่มาหาเก็บถั่วผ้าค่ะเออไม่ถั่วผ้าถั่วหิมะ แต่บ่หิมะคือน้ำซื่อบ่ยาย
บ่ ซื้อหิมะก็บ่เย็นว่ะ
นะ ซื้อหิมะแต่บ่เย็นแม่นบ่ หิมะแต่ซื่อ แต่ก็บ่เย็น เขาจะขายโลจักบาท
จักบ่จัก
ตอนนั้นยายไปขายโล30ถึง35หรือ40
นี่เขาเจ้าก็ขายคือเก่า
ฮะ
โอ้ยหน่อยเขาเจ้าขายจนว่าเห็นนี่
โอ้ย ขาดใจ
คือหิมะ
เย็นปะ
หนาว
เย็นหน่อย
แต่ว่าฮ้อน หิมะประเทศไทย หิมะฮ้อน หิมะประเทศอื่นประเทศหนาว
โอ้ยกับรัวลมจักเม็ด
สงัดอิงติงเลย สงัดอิงติงเลย
ของเพลงของเพลง หาลมมากกับเพลง
อย่าฝ่าได้หันใจก่อนหอนเหนื่อย
หันใจเลยวะ
หันใจเลย
นั่งตรงไหนคะ เดี๋ยว ไป ก็ติดสถานการณ์คุณยายแต๋วขี้อายค่ะ
โอ้ย หอน แตกกินแล้ว
ของแห้งพี่น้องบอดี้ยินได้บอดี้ใหม่
มันให้มันมีกระสุนให้มันมี โอ้ยหนอ
แรงคัก ฝนกะบ่ตก แรงกะแรง ฮ้อนกะฮ้อน
เอาน้ำมาเก็บพวกนี้แห้งสิแตกเบิดเลย
ฮะ
เอาน้ำมาเก็บพวกนี้แห้งสิบ่ได้มันสิแตก
แต่มันก็เกิดอยู่นี่ล่ะ ก็เป็นแนวอยู่นี่
<coughs> มันสิตุงไว้ให้เกิดว่านกพิราบมันจะมาเมียนเอาจักหน่อย
โอ้โหเสียงเหียน รู้ได้ไงยายก็จะมาเมียน
โอ้ยนี่เอ้ย นกพิราบมันหายก็ไปพอสิมันสิเสียด
เอามาถอด หอนหาลองเพลงค่ะหามันมาล่มเนี่ย แมน เทจากผิวป่าตะกี้ไหม เยี่ยก่อนไม่เอิมไม่เอิมไม่ได้ขึ้นมา มาล่มมาล่มยังก่อนยังก่อนโทรมาลูกตาลสายได้ยังไงบ้าง
มาเด้อลุ่มเอ้ยมาเด้อมาเด้อลุ่ม
แห้ง
ตายแหงเด้ขันบ่มาตายแหงเด้คนเนี่ย คนฮ้อนสิตายแหงก่อน เป้ามา เป้ามาเด้อลุ่มเอ้ยตายแหงตายไข่เด้ ตายหอนตายเอาเด้
เอาสิซ้ายสิ
เอื้นจนปากเปียกกับบ่มา ก็เจ้าสีซาคนฮ้อนตายนี่ เป้ามาเด้อลุ่มเอ้ย
มีจีดี
เย็นแอนแซน
มิดจีดี หาเม็ดหนึ่งไหม
เย็นแอนแซนนะจ๊ะ เย็นแอนแซนก่อนนะจ๊ะก่อนนะจ๊ะ
แม่จะมาเก็บหม่องที่มันได้หลายไปมันสิแมงสิได้ดังไป หม่องแถวมันมีได้หลายจังสิไปย่างข้ามไป
มันไม่ข้ามไป
เดี๋ยวหนูก็สิเก็บเองดอกไป
โรคตดเย็น นายเป็นโรคตดเย็น
ไป เป็นตดกะบอกให้หมู่ฟังบ่เย็น
บ่ได้เว้าให้ฟังเด้อ
ยังก่อ ตดยังก่อตดกับขี้มีของมีในโลกบ่
ตดกับขี้ของมีในโลก ตดอยู่พุ่นก็งอขึ้นใส่ดัง
อีหยังก่อว่ามากันนะ
ตดอยู่พุ่นก็งอขึ้นใส่ดัง
ตดของกับขี้ของมีในโลก ตดอยู่พื้น
ตดอยู่ก้น
ตดอยู่ก้น
ตดออกก้นก็งอขึ้นใส่ดัง
หนูบอกว่าให้แม่ มาหม่องมันหลายพี้นะ
หม่องหลาย
พี่ มันสิตั้งกล้องเทื่อเดียว มันสิไปเก็บดอกแถวหม่องมันหน่อยน่ะจ้า คุณยาย ยังบ่ได้ลุกบ่ได้ย่าง หันว่าปวดขา แม่นบ่คะ นี่ตั้งหม่องง่ายๆ นี่ หม่องมันง่ายๆ ใกล้ๆ เจ้าของนี่ เอานางบัด เว้านำกล้องไป จะไปเก็บหม่องมันไกลให้
โอ้ย สิว่าความเด้ล่ะเนาะ
ทางบ้านฝนตกบ่ ถามเบิ่งกัน
โอ้ย หมู่เจ้าพี่น้องมาแห้งคักแถวบ้านหมู่ข่อยแหม
แม่อยู่บ้านเด้
แห้งแล้งคักๆ โอ้ย
แม่อยู่ไสอะ
ที่แท้มันบ่นี่ฮ้องแห้งคัก
มันบ่คือบ้านจังหวัดย่างเหรอ มันบ่นะ
บ่ชะเนงกะอำนาจเจริญ
แม่ร้องเพลงอำนาจเจริญให้ฟังหน่อย
จื่อบ่ได้จบ
เออ
หัวตะพานเป็นบ้านป่านาดอน ตอนหลังพัฒนาดีเด่นจนเป็นอำเภอ อ่างน้องสามขาที่พี่ผ่านมาเจอ ทำไมต้องชะเง้อ ตาเหม่อมัวมองอะไร จริงหรือหัวใจ จะถอดด้ามให้หมูคลาน สาวหัวตะพาน บ่เคยหักอกผู้ใด ถ้าพี่พูดจริง ทุกสิ่งสมดังตั้งใจ หากพี่โกหกแล้วไซร้ ระวังไว้นะ จะตกสะพาน จื่อบ่ได้
หัวตะพานถึงเป็นอำเภอไม่ใหญ่
แม่นบ่
แม่น
หัวตะพานถึงเป็นอำเภอไม่ใหญ่ แต่ในหัวใจ นั้นยังกว้างใหญ่ไพศาล
ถ้าพี่พูดจริง หลง
ยังว่าจื่อบ่ได้
ราชาเพลงคอนนี่ดีแต่นี่ เพลงประจำจังหวัดเจ้าของกะร้องบ่ได้อำเภอเจ้าของกะร้องบ่ได้หนูกะร้องบ่ได้คือกัน
จื้อบ่ได้ จื่อไม่ได้สิเฮ็ดจั่งได้ มันจื่อไม่ได้หลายเบิดทุแนวน่ะ
หมดขั้นก็หลาย
ดูเขาอีหมดนั่น มันสิตกบ่ว่าฝนสิตก
โอ้ยฮ้อน
โอ้ยต้นนี้
ฮะ
มีหน่วยจักสิบกว่าหน่วย โอ้ยเมตตา
เก็บมันดอก
อุเบกขาว่างเสย
เอาไว้ที่ไว้ให้มันเป็นหน่วยเทมาผัดให้มันแตกหนวดเทมาผัดเป็นข้าวผัดแซ่บได้เลย
อันนี้
นี่ ไอ
ทวน
เคยรู้ยังก่อ งอกบักม่วงบักม่วงหิมพานต์ กินกับตำบักหุ่งกินกับหยังก็แซ่บ
ยอด
ยอดงอกที่งอกมาเนี่ยงอกมะม่วงหิมพานต์ เขาจะว่ามันอร่อยมากเขาจะขายยอดละบาทได้อะ
บาท
ว้าย อย่าตดติละเฮ้ย
ปิดเอาเอง ไม่ได้เจตนาก็ไม่ได้เจตนา
ตะกี้เป็นบ่แม่เรื่องของตะเป็น
เป็น หลังๆมานี่ได้ยินโอ้ยยอมนี่
ขยับตัวกับตัวหลดติ ไปว่าไปว่านี่ก็ระวังก็ได้เนาะ
ไปวัดนี่อู้ยกันหลาย
กันก็ได้วะ มันกันไหนพอมาแม่
ยามนอนหลับนี่บ่รับรอง
ตะกี้จำได้อยู่ว่าตะกี้ว่าตะพอ
ว่า
แม่ว่าพอวางได้ก่อน แม่ว่าพอวางยังไงตะกี้
จัก ฮ้อนจะฮ้อน
หอนคัก
เอาจะเอา เอาหลายเอาหลาย
โคตรเอา
ทั้งฮ้อนทั้งเอาเลย
ตกมาแรงนี่นะลูกว่าฝน
ตกโลดบ่ห้าม
อ่อนเอากูหมู่บ้านอีกเนาะ
แม่น หมู่บ้านมันล่มเด้ หัวตะพานถึงเป็นอำเภอไม่ใหญ่ แต่ในหัวใจ นั้นยังกว้างใหญ่ไพศาล พ่อแม่ยินดีที่จะมีลูกเขยต่างบ้าน คือบ่ได้คือเก่า
เพลงใหม่เปลี่ยนเพลงไป
โอ้ย
เดี๋ยวก็ได้ปรับปูน
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่
กล่องนับค่ะ
โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไป ให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพอง มีเกียรติของตนเสมอมา
ที่ทำงาน
ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรถไปให้ทันเวลา ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อน โรงเรียนในดงป่าดอน ให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา ฐานะของครูใครๆ ก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์ สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่ทั่วเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ให้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา บ่แม่น บ่จบ ขวมไปเลย ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ หม่องนี้ก็บ่เอา งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้พัฒนา ผู้ข้าจื่อบ่ได้ กะท่อนกะแท่น หลงหลังหลงหน้า
หลงหน้าหลงหลัง
เพลงกะเด้ย จื่อบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วเฒ่าเลย ความเฒ่านี่
แม่
หลงหน้าหลงหลังนี่บ่ลีกลับ
แม่จ๋าบอกไป คลิปนี้จะปิดไว้ส่ำนี้แล้ว บอกเขามาติดตามช่องวิถีแบบพอเพียง
มาเด้อพี่น้อง สิมอดแล้วเด้บาดนี้ สิมอดไปส่ำนี้แล้วเด้อ หมู่เจ้าพี่น้องเอ้ย สู่ผู้สู่คน
ติดตามช่องวิถีพอเพียง
ติดตามช่อง
วิถีแบบพอเพียง
เด้อ
ตามช่องวิถีแบบพอเพียง แล้วกะคุณยายแต๋วขี้อายเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวถ้าไปเจอคลิปใหม่ค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป สวัสดีค่ะ